น้องเชอรี่ โอ้ไต่กันใหญ่เลย นี่คือไข่น้องเชอรี่นะคะ นี่ไข่น้องเชอรี่ สีชมพู เชอรี่เลี้ยงง่ายมากเลย เชอรี่กินใบผักบุ้ง กินใบตำลึง กินคะน้าเม็กซิโก กินใบกระสัง ใบมะละกอก็กินได้นะคะ เลี้ยงง่าย เชอรี่เลี้ยง 14 ตัว ได้ผลผลิตเป็นพันค่ะ ไม่ใช่เงินเป็นพันนะคะ ตอนนี้คือไข่ค่ะ ตัวหนึ่งจะได้อยู่ 300 ไข่ค่ะ แต่ถ้า 10 ตัวนะคะ น่าจะเกินนั้นค่ะ เป็นพันนะคะ ถ้าใครเลี้ยงเป็นอาชีพก็ดีนะคะ เพราะว่าหอยเชอรี่รับประทานได้ค่ะ เลี้ยงง่าย อันนี้คือ ลูกไข่เชอรี่ค่ะ ที่ฟักแล้วจะอยู่ตรงขอบๆน้ำเนี่ยค่ะ ลูกไข่เชอรี่นะคะ กินรากผักตบค่ะ แล้วก็กินรากแหนนะคะเนี่ยค่ะ ที่เห็นในตะกร้านะคือไข่น้องเชอรี่นะคะ ไข่น้องเชอรี่นี้แตกที่เห็นขาวๆนี้คือฟักแล้วค่ะ ฟักออกมาเป็นตัวแล้วค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะ น้ำพุน้ำตกยังไม่ทำงานเลยค่ะ วันนี้เป็นครึ้มๆ โซลาร์เซลล์เลยยังไม่ทำงานค่ะ โซลาร์เซลล์ไม่มีแบตนะคะ ต่อตรงค่ะ แดดมาเมื่อไหร่ โซลาร์เซลล์ทำงานเมื่อนั้นค่ะ พลังงานพระอาทิตย์ค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจลองทำดูนะคะ นี่ค่ะ มีตัวใหญ่ๆ โตเร็วค่ะ ไข่แบบนี้อย่าไปทิ้งไว้แถวทุ่งนานะคะ กินต้นกล้าหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ถ้าแตกออกมาเป็นลูกเชอรี่แล้ว ลูกหอยเชอรี่แล้วไม่เหลือค่ะ เพราะว่าเชอรี่นี้ผลิตไข่ผลิตลูกได้เร็วมาก ใครสนใจที่จะทำอาชีพแบบนี้ลองทำดูนะคะ งานอดิเรกอาจจะเป็นตังได้ค่ะ แต่ละบ่อจะมีปลาอยู่ 2 ตัว 3 ตัวค่ะ เอาไว้กินนกยุง ลูกยุงค่ะ ไม่ใช่นกยุง เพราะว่าลูกยุง ถ้าเป็นยุงแล้วก็จะมากัดเราเอง เราต้องปล่อยปลาไว้สัก 2 ตัวค่ะ เอาไว้ทำลายลูกยุงค่ะ น้ำใสค่ะ น้ำตกนี้ก็สามารถกรองค่ะ กรองน้ำเสียได้ค่ะ นี่ค่ะ ที่เห็นดำๆนี่คือเป็นใยสงเคราะห์เอาไว้กรองน้ำเสียนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่มาชมค่ะ